ในวันที่ฝนตกนะคะ พายุไต้ฝุ่น อะไรนะ ยางิเข้าพัดผ่าน ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆ เราก็โดนนิดหน่อยนะคะ วันนี้ป้าเซมก็มากินข้าว รับบรรยากาศ ฝนตกพรำๆ ชาลี วันนี้ชาลีก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะเพื่อนๆ ป้าเซมก็อาบน้ำให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่าเย็นนี้มีนัดเจาะเลือดกับตรวจไตนะคะ วันนี้ป้าเซมก็พามากินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ Sammy Channel นะคะ Hello everyone, welcome to Sammy Channel วันนี้ป้าเซมมาชวนเพื่อนๆกินข้าวกันนะคะ มา ในเมื่อเราอยู่ตัวคนเดียวนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องเข้มแข็งนะคะ คนที่ออกไปก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะจ๊ะ บางที เคยอยู่ด้วยกันมานะเพื่อนๆนะ เวลาเราทำกับข้าวเราก็อดนึกถึงเขาไม่ได้นะเพื่อนๆนะ แต่ การเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้นะคะ ป้าเซมก็ ต้องเดินหน้า ลุงก็ต้องเดินหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะคะ ป้าเซมก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าคุณลุงดูคลิปอยู่ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แต่เขาไม่รู้ภาษาไทยหรอก <laughs> ค่ะ มาค่ะ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานแห้งนะเพื่อนๆ ผัดเขียวหวานแห้ง แต่ป้าเซมไม่มีใบโหระพา ป้าเซมเลยใส่ใบกะเพราแทน กินง่ายอยู่ง่ายนะเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องพาน้องชาลีไปโรงพยาบาลไปดูอาการกับหมูแดดเดียวอะ มองเห็นไหมเอ่ยแมงวันมาเชียร์นะ อ่ะ ตอนนี้ก็ฝนตก กินข้าวกันค่ะ กินข้าว หรือป้าเซมจะปรับนิดหน่อย ปรับแบบนี้เหรอ ไม่เอาแบบนี้นะ ดีแล้วนะ คนนะ อ่ะ <laughs> โอเค โอ้ยร้อน ขนาดฝนตกยังร้อนเลย ตอนนี้ยายจ๋าก็มาอยู่ที่ประจวบแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยายจ๋ายังไม่มาอยู่บ้านนี้นะ ยายจ๋ายังโกรธลุงอยู่ ยายจ๋าไม่ยอมมาอยู่บ้านนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าลุงยังไม่ได้เอาบิ๊กไบค์ไป มาอย่าพูดมาก อย่าว่าวหลายใช่ไหม กินข้าวก็นึกถึงเขาอยู่นะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน เราพยายามแล้วนะ พยายามที่จะอยู่ด้วยกันแล้วอะ เขาไม่เห็นโลงศพ เขาไม่หลั่งน้ำตาไง หอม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  ผัดเขียวหวานแห้งทุกคน มีไก่อยู่นานแล้วแหละ เลยเอามาทำกินหน่อย ปกติถ้าป้าเซมอยู่คนเดียวป้าเซมก็จะไปกินตามร้านไง เพราะว่าคนเดียวใช่ป่ะ กินง่ายๆอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวชาม กะเพราผัดกะเพราชามอะไรเงี้ย แมงวันมาใช่นะ มาค่ะทุกคน กินด้วยกัน มองเห็นไหมเอ่ย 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 จัดเข้าไป <laughs> ป้าเซมก็ขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้ป้าเซมชาลีน้องดอลล่าเดวิด ขอบคุณคนที่เข้ามาชมไลฟ์ด้วยนะคะ นี่ชาลีนั่งอยู่ข้างล่าง ชาลีกู๊ดบอยแล้วเพื่อนๆ ทำเองก็อร่อยเองนะทุกคนนะเมื่อเช้าก็ให้กินข้าวนะ ตอนเขาดีๆอ่ะชาลีอ่ะ เขาจะกินแค่มื้อเดียว วันนี้เขาได้กินหมูอ่ะ ฮะลูกอ่ะ กินเข้าไป จะได้มีแรง อุ้ย <laughs> มีแรงซ่า นะทุกคนนะ มีแรงซ่า มีแรงซ่า หมูหวาน ขอบอกมะเขือ ซื้อชาวบ้านมา 20 บาทถุงใหญ่มากอะ ซื้อไว้จะเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ไม่มีเวลาทำคน เอาอีกเหรอ กินหมดไวจังอะ อ้าว ตกประจวบบ้านเราอะตกน้อย หยุดแล้ว แดดออกแล้ว อร่อย อร่อยเพื่อนๆ อร่อย อร่อย วันนี้ป้าเซมเบรกไม่ได้ทำทัวร์แต่มีลูกค้ารออยู่นะ แต่ว่า ป้าเซมเบรกร่างกายก่อน เลยทำความสะอาดบ้าน เมื่อกี้ไป ถอนหญ้าออก หย่อมหนึ่ง พูดถึงลุงอะ เราก็ นึกถึงในความดีของเขานะทุกคน คนเรามันก็มีดีมีไม่ดีปะปนกันไปใช่ปะล่ะ ป้าเซมมีบ้านหลังนี้ก็ จากลุงนะ คือ ที่มันเกิดปัญหาก็คือ เวลาเขาโมโหเขาเป็นคนควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะเพื่อนๆนะ แล้ว เราก็จะทะเลาะกันตลอดเวลา ที่อยู่ด้วยกันอะ แล้วทีนี้มัน พอมันบ่อยๆบ่อยๆครั้งอะ การอภัยมันก็เริ่มเหนื่อยหน่ายใช่ป่ะ เราก็ต้อง พูดตกลงกันอะ ถ้าคุณเป็นอีกครั้งหนึ่งก็เรา ไปต่อกันไม่ได้แล้วนะ เราต้องแยกย้ายอะ แล้วจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นนะ เขาก็ป้าเซมก็คิดว่าเขาจะตายกับป้าเซมนะเขาก็คิดว่าเขาจะตายกับป้าเซมด้วย แล้วเขาก็วางแผนชีวิตให้ป้าเซมอ่ะมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย ป้าเซมก็ไม่ได้เป็นคนดี 100% ใช่ป่ะทุกคนอ่ะ เราเป็นห่วงเขามากเกินไปอ่ะเวลาเขาจะดื่มเหล้าดื่มอะไรเงี้ยป้าเซมก็จะคอยเหมือนห้ามเขาอ่ะ เพราะเขาเป็นหัวใจใช่ไหม ทีนี้จากการที่เราห่วงใยเขามากเกินไปอ่ะ เขามองว่าเราไป ควบคุมเขา แล้วเวลาเขาสติแตกเขาก็จะเกรี้ยวกราดใส่เราอ่ะ แล้ว ลุงจะเสียนิสัยอย่างหนึ่งเวลาเขาโมโหเราอ่ะ เขาจะ พูดจาเหมือนดูถูกเราอ่ะทุกคน แต่ทีนี้รอบนี้ก็คือสาหัสมากนะ มันเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นนะเพื่อนๆนะ ก็เลยไปต่อกันไม่ได้แต่ พอเขาไปอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเขาก็จะนึกถึงพอเขาแอบดู เรา ทุกคลิปอะ พอเขาแอบดูเราอะเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยอะเขาก็จะนึกถึงเราถูกปะ เขาก็จะพูดว่าไม่น่าเลยเขาไม่น่าทำเขาไม่น่า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ ป้าเสมไปต่อไม่ได้แล้วไงมันต้องแยกย้าย ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ป้าเสมนะ เราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะเพื่อนๆคุณลุงก็ต้องดูแลตัวเองนะ ป้าเสมก็บอกให้เขามีผู้หญิงคอยดูแล แต่ไม่รู้เขามียัง ป้าเสมก็ไม่รู้ แต่บอกเขาแล้วว่าให้มีผู้หญิงคอยดูแลเพราะว่าเขาเป็นโรคหัวใจอยู่เผื่อเขาเป็นอะไรไปอ่ะ อร่อยปะอร่อยนะอร่อยรู้ กินไปโม้ไปทุกคน เพื่อนบางคนก็เป็นห่วงป้าเซมนะ กลัวป้าเซมแบบจะ เหมือนแบบว่าเครียด ท้อแท้ชีวิตอะไรเงี้ย เพราะว่า อกหักใช่ไหม แต่ป้าเซมเหมือน ภูมิต้านทานเริ่มเยอะไง ป้าเซมก็เลยเหมือนแบบว่า เหมือนตั้งรับมาสักพักแล้วไง ก็เลยเหมือนไม่ค่อย เศร้ามาก แต่ถามว่ามันก็ต้องเศร้า มันก็ต้องมีเศร้าบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้เศร้ามาก เพราะว่าเหมือนเรา เริ่มมีสัญญาณเตือนไง แต่ปัญหาที่เราเกิดขึ้นก็คือในชีวิตป้าเซมตอนเนี้ย เพราะปกติเขาเป็นคนแบบช่วยค่าใช้จ่ายหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ทีนี้เราต้องรับภาระเองหมดทุกอย่างอะเราก็ต้องหา รายได้เพิ่ม แต่ลูกเขาก็ช่วยเหลือป้าเซมอยู่นะ ป้าเซมก็เลยต้องเอาขนมอะไรมาแพ็คส่ง กำไรได้เพิ่มขึ้นไง เพราะ เวลา เราจ่ายเองนี่ ค่าน้ำมันรถนี่มันหมดไวมากนะทุกคน เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด <laughs> ตอนนี้ ประกันรถก็มาอีก ประกันรถเก๋งอะ สารพัด ชาลีรอ ชาลีรอ อิ่มละ เดี๋ยวป้าเซมจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าเซมด้วยนะคะ ต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะคะ ฝากดูชมโฆษณาให้ป้าเซมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ